มีบุคคลคนหนึงได้โพสต์บอกว่า นะของที่ข้าวข้าวกลองอะนะ ข้าวกลองที่ อ่าที่เป็นเนื้อหมูนั้นนะครับนะ ฉันยอมตาย ฉันไม่กินก็เลยทำให้ทำให้เกิดกระแสมองอิสลาม ว่าเรื่องมากมั่งไล่ต่อไล่ นั่นด้วยกันนะทั้งนี้ดังนั้นเลยเดียวครับบาบอกสรุปให้ฟังเลยถึงการการโพสต์มันเนียน บอกอธิบายเพิ่มเติมสักนิดดีว่ามันสมควรไม่สมควรตกตองพิจารณาระดับไหนได้ครับเรียนเชิญครับ
ก็อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องเนาะสั้นๆถ้าเกี่ยวกับเรื่องศาสนานี่ถ้าเราไม่รู้จริงๆเนาะพี่น้องเนาะนะเราอย่า
แคบ
อ่าอย่าแค่พูดเราอย่าแค่พูดเลยนะนะเพราะไม่ใช่ใส่พี่น้องนะการที่เรากระทำเช่นนั้นก็เป็นผล นะที่มาลากัตจะจดบันทึกและมีการสอบสวนทั้งหมด นะจริงๆแล้วพี่น้องอาจจะใช้ความรู้สึกของตัวเอง อ่า เอาไปแทนที่ฮุกม จริงๆแล้วบางครั้งอากายเรานี่พี่น้อง คิดว่าคิดว่าเนาะน่าจะต้องพันนี่แหละแต่เราไปฟังถึงฮุกมถึงหลักการนี้ มันไม่ใช่นะมันหลายๆเรื่อง ทำไมพี่น้องฉันยอมตายตายนี้ถือว่าตายในสภาพไม่กินเนาะ เนื้อหมูข้าวหมูก็ไม่กิน
ไม่กินยอมตาย
ยอมตายเพราะอัลลอฮ์ห้าม
อืมบอกแล้ว
การเสียชีวิตในสภาพเช่นนี้พี่น้องถือว่าตายในสภาพอาซีบิลละฝ่าฝืนดารกอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ใช่ตายเป็นผู้ที่อัลลอฮ์รัก
อืม
อัลลอฮ์ยกย่องแต่ตายในสภาพที่อัลลอฮ์พาไปอาซับลงโทษ
อืม
เพราะอัลลอฮ์ตะอาลาบอกว่าวะลาตุนกูบิไอดีกุมอิลัตตะฮลุกะอัลลอฮ์ตะอาลาห้ามที่จะ ทำร้ายตัวเราเองย่านำร่างกายของเราไปสู่ความหายนะซึ่ง การกินครั้งนี้เพื่อประทังชีวิตว่ายิบจะต้องกิน ไม่ใช่สุนัตพี่น้องเนาะ
อ่า
แต่ว่าสุนัตหรือว่าฮารุสนี่ก็แล้วแต่แล้วเนาะแต่อันนี้นี่ว่ายิบจะต้องกินเพื่อรักษาชีวิตเอาไว้ เช่นเดียวกันนะ นมเซเว่นมันลอยมาพี่น้อง
อืม
เอ๊ะทำไมได้โหนี่จ้านี่เป็นลมเหลือสงบเหลือนี่ไม่ได้กินเลย ได้เนาะ นะอันนี้เขาเรียกกินของอย่างเจ้าเนาะนะและก็ดีของกอปลามาให้เนื้อหมูนั้น
อืม
นะแต่นี่นี่เจ้าไม่รู้อยู่ไหนนะเห็นแดงแดงเรื่องเรื่องเซเว่นเนี่ยนะกินก่อนแต่ไปเสียเบียร์ให้โกมังพี่น้องเสียลบด้วย นะ พอของอย่างเจ้า นะเดี๋ยวพี่น้องชานเอาเสไลโหแล้วของเซเว่นนะนำตัวมใส่เป็นตุ้งเลยแล้ว อ่ากินเพื่อประทังชีวิตเนาะกินเพื่อประทังชีวิตถ้าไม่กินเราต้องอดต้องเหนื่อยความดันเบาหวานโอ้ยสารพัดโรคต้องเสียชีวิตกินและพี่น้องก็น้ำท่วมเลยเนาะโตระเบิดแล้วเนาะ แต่ว่าอย่าลืมขี้ห่อเขียนไว้มั่งเนาะพอก็เปิดลบไปบอกพนักงานว่าซื้อชาร์จและกินของตนไปห้าร้อย เนี่ยมาจ่ายเร็วเนาะต้องไปจ่ายลบให้โกมังเพราะเป็นของที่มีเจ้าของนะแต่กินตรงนั้นที่ชะรออนุโลมอนุญาตเพื่อรักษาชีวิตเนาะนี่เขาเรียกกินเป็นนะเอ๊ะไม่รู้เคยไปเสียมังกะติดแต่ว่าไปฟังเลย <laughs> เนาะแต่เราในฐานะผู้อิหมันพี่น้องเนาะต้องไปเสียด้วยว่าเรากินของก็ขี้หอ แต่ตั้งเซเว่นก็ประกาศว่าเออน่าเป็นโครงการช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมน้ำท่วมไม่ต้องจ่ายรอบนี้ฟรีอัลฮัมดุลิลละนะเนาะ
อันนี้นะครับพี่น้องนี่ก็เรียกมะกาซิดอัชชะรียะห์ นะมะกาซิดชะรียะห์จุดประสงค์ของศาสนาเลยแหละ นะต้องรักษาชีวิต รักษาวงตระกูล รักษาคือหลายๆสิ่งด้วยกันศาสนานี่จะดูแลจะรักษาหมดเลย เราไม่เข้าใจ เราไม่เข้าใจเรารีบเราแคบเราโชว์ power ของเรานะจนกระทั่งวันนี้นี่ผิดพลาดได้นะครับไอ้นี่โดยเหตุว่าเราได้มาเรียนรู้นะบาบอได้อธิบายเราเข้าใจแล้วนะก็เราได้เผยแผ่ต่อไป